เป็นหนึ่งมิตรภาพที่น่ารักมากๆค่ะสำหรับคู่พี่น้องในวงการบันเทิง อย่างเบสรักษ์วนีย์คำสิงห์และพี่เบิ้ลปทุมราชค่ะ ที่ต้องบอกว่ามิตรภาพของคู่นี้ก็รู้จักกันมาอย่างยาวนาน
โดยก่อนหน้านี้ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาน้องเบสก็เพิ่งไปเล่นน้ำสงกรานต์กับพี่เบิ้ลมาค่ะ ล่าสุดค่ะ ในวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมาน้องเบสก็ยังมาช่วยพี่เบิ้ลไลฟ์ขายครีมบีไวท์อีกด้วยค่ะ โดยงานนี้ทั้งคู่ก็ได้มาไลฟ์คู่กันเรียกว่าน่ารักสุดๆค่ะ ซึ่งพี่เบิ้ลก็เอ่ยปากชมน้องเบสไม่หยุดถึงความน่ารักนี้ พร้อมยกให้เป็นน้องสาวอันดับหนึ่งของพี่เบิ้ล นอกจากนี้ค่ะ พี่เบิ้ลก็ยังแกล้งแซวน้องว่าให้น้องอย่าเพิ่งมีแฟนนะ เบสบอกว่าช่วยแนะนำหนุ่มให้หน่อย พี่เบิ้ลก็แนะนำลูกชายสุดที่รักส่งตรงจากเกาหลีซะเลย อย่างหนุ่มไซตามะค่ะ ซึ่งน้องเบสก็บอกว่าแต่น้องเบสชอบคนตัวสูงค่ะ ก็เป็นโมเมนต์น่ารักของทั้งคู่พี่น้องมิตรภาพที่ดีต่อใจเก็บมาฝากกันค่ะ
ที่บ้านเดี๋ยวไปเลย
พักผ่อนเถอะลูก
<laughs> เนี่ยเราไม่สาย take care อะเราไม่มารับผู้หญิงอะ
ให้ไซตามะเสริมรองเท้าได้นะครับ โอ้ถ้ามันเสริมมันก็ต้องประมาณ17 เซนน่ะไอเบสถึงจะชอบ
<laughs> ใส่อย่างเงี้ย
เออ
อ้าวแล้วชอบพี่เบิ้ลไม่ได้หรอชอบพี่เบิ้ลก็ได้นะ
คอมแบททหารก็ไม่ได้ พี่เบิ้ลยังไม่สูงอ่ะดิ
พี่เบิ้ลก็สูงกว่าเบสนะ
หนูเคยอยู่ข้างพี่แล้วหนูรู้สึกว่าพี่อบอุ่นหรือว่าพี่สูงกว่าปะล่ะ
หนูไม่ได้ดูว่าพี่สูงกว่าหรือไม่สูงกว่าแต่ว่าพี่แบบ take care น้องดีมากปกป้องสุดๆวันไปเล่นน้ำสงกรานต์ก็ปกป้องสุด
ก็ดีแล้วไงจะได้ไม่ต้องเสียใจ ถ้าเกิดว่าเราจีบกันเราเป็นแฟนกันเนี่ยพี่อาจจะทำเบสเสียใจก็ได้ใช่ไหมล่ะ เห็นไหมล่ะเป็นพี่ชาย
ๆอ่ะทำไมต้องทำเสียใจล่ะเราก็ไม่ต้องทำให้เราเสียใจสิ
อย่างน้อยพี่ก็เป็นคนที่แบบทำให้เบสรู้สึกว่าพี่เป็นคน นิสัยตลกนิสัยกวนในสายตาเบสแต่พอวันหนึ่งพี่ไปอยู่กับเบสพี่อาจจะไม่ตลกไงพี่อาจจะเป็นคนจริงจังมากขึ้นไง อืม
ก็จริงจังนี่ก็ช่วยกันหาเงินไงเก็บตังค์สร้างบ้าน
เบสลองจีบพี่ก็ล่ะ
ล้อเล่น
เบสลองจีบ
ล้อเล่นหนูล้อเล่น
ลองจีบพี่ดูไหมเผื่อพี่แบบจะลองเปิดใจ
หนูจีบผู้ชายไม่เป็นต้องให้ผู้ชายจีบหนูก่อน พักพักพักล้อเล่นค่ะทุกคนล้อเล่นล้อเล่นเป็นพี่น้องกันมา5 ปีแล้วว่ะพี่เบิ้ลปีเนี้ยเข้าปีที่ห้าแล้วว่ะที่พี่เป็นพี่หนูอ่ะอ่าใช่
ทำไมหนูน่ารักน่ารักขนาดนี้วะอยากกินอะไรบอกพี่มาไปวางเกษตรไหมสักรอบ
ไม่เรานัดกันอะไรอาหารเกาหลีพี่ลืมเหรอ
เออเออเอออาหารเกาหลีเนาะ
เนี่ย
ย่างขาหมู
พอไปเจอสาวคนอื่นก็ลืมหนูแล้ว
เจอใครวะ
พอไป แบบไลฟ์กับผู้หญิงคนนู้นคนนี้ก็ลืมแล้วว่าน้องอยากกินอะไร
คนอื่นพี่ก็ได้แค่ทำงานด้วยแหละแต่เบสอะที่หนึ่งในใจเสมอ ที่ตอนนี้เบสคือน้องระดับหนึ่งน้องผู้หญิงระดับหนึ่งของพี่
ไม่พอไปกับคนอื่นก็พูดอย่างนี้
เบสคือน้องระดับหนึ่ง
อืม
ไม่มีใครมาทดแทนเบสได้ไอ้บอกเลยไม่มีใครมาทดแทนเบสได้เลยเทียบไม่ติด เทียบไม่ติดสักคน เอาไปเลยน้องระดับหนึ่งตำแหน่งเนี้ย
ใช่
เบสอย่าเพิ่งรีบมีผัวนะลูก
ทำไม
เราขยันขนาดเนี้ยเรา safety ตัวเองไว้นานๆนะลูกนะ
ทำไม
เออ อย่าเพิ่งรีบมีผัว
มีแฟนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้พี่หวง
พี่เบิ้ลก็ช่วยสกรีนดิ มีใครแนะนำบ้าง
บ้า เอางี้พี่แนะนำให้คนหนึ่ง
ใคร
ไอไซตามะ รู้จักไอไซตามะ
ขอคนสูงไม่หนูชอบคนสูงกว่า
มึงจะบอกว่าลูกชายกูเตี้ยเหรอ
ไม่ใช่ เวลาแบบสมมุติถ้าได้แต่งงานกันน่ะแล้วเวลาหนูใส่ชุดเจ้าสาวอ่ะหนูก็อยากใส่ส้นสูงก็เลยต้องเผื่อเจ้าบ่าวไว้ให้สูงหน่อย
ถ้าสูงๆอย่างนี้แนะนำเลยพี่ยาวลูกหยีปะ
พามาเจอสิพามาเจอสินัดเจอ
โอเคคุณนัทพี่ยาวลูกหยี ขอบคุณมากเลยนะเบสชิปมันดีมากเดี๋ยวยังไงทุกคนเดี๋ยวกำลังหาวันอยู่ เราจะมาไลฟ์นะครับเบิ้ลเบสเบิ้ลเบสนะครับเบิ้ลเบสไลฟ์
ได้ค่ะ ได้เลยหนูยังไงก็ได้
เอาเป็นตอนนี้คนดูของหนูเท่าไหร่
คนดูของหนูตอนนี้800กว่า พี่เท่าไหร่น่าจะหลายพันหนูปักตะกร้า
1,700 1,800ปักตะกร้า งั้นเอาไลฟ์เป็นไลฟ์ช่องพี่แต่เบสมาอยู่ด้วยกับพี่โอเคไหม
ได้สิได้หมดเลย
ได้ เราจะติดต่อไปนะครับยังไงก็บีบีนะครับเบิ้ลเบสนะครับเจอแน่ๆครับโปรเจกต์นี้นะครับ โอเคบ๊ายบายขอบคุณมากนะเบส
ถ้าหนูทำยอดได้เลี้ยงอะไร
เลี้ยงดูหนูตลอดชีวิต
ไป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 บ๊ายบาย
โอเคโอเคโอเค
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ